อืมจักรยาน
อุ้ยจักรยานนี่
จักรยานเนี่ยเราต้องสแกนแน่เลย
สแกนจ่าย
อืม
โอเค ถูกด้วยวะ
อะไรอ่ะ บ้านเขาทำไมสวยจัง สมกับเป็นเซี่ยงไฮ้จริงๆเนาะ
โอ้ยแต่ปักกิ่งนี่ สุดๆเลยมั้งนะ
ใช่ แล้วดูสิใบไม้อะเหมือนใบองุ่นเลยอ่ะ
แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ แล้วมาออกดอกมีมีผลไม้ด้วย
ถึงแล้วไม่เหรอไฮบริดอะ ใช่ไหมไฮบริดแบบนี้
ดูแกร็บฟู้ดเขา โอ้โห บ้านเมืองเขาสวยจริง